สวัสดีครับ เช็คเครื่องของคุณชนะชัยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Huawei P30 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ ลูกค้าเอามาเปลี่ยนจอนะ อันนี้เป็น จอตัวเก่านะครับ ผมได้ทำการใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จอตัวเก่ามันแตกเห็นไหมครับ แตกหมดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูจอนะครับ หน้าจอเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีคลื่นๆใช่ไหมครับ เนี่ยมีคลื่นๆนิดหน่อย อันนี้เป็นเพราะว่าจอพวก LED นะครับ จอ LED เหมือนกับจอทีวีพวกนี้ครับ มันจะมีคลื่น เวลาที่เราถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปนะครับ เป็นเพราะว่ากล้องเนี่ยความเร็วชัตเตอร์เนี่ยมันสูง แต่ถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับ อันนี้ผมให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าจอที่ดีๆนะครับ มันจะเป็นจอ LED มันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นเฉพาะเวลาถ่ายวิดีโอ อันนี้ก็ถือว่าเช็คสีของหน้าจอไปในตัวเลยนะครับ ต่อไปก็มาเช็คระบบสัมผัสบ้างนะครับ นี่ระบบสัมผัส หน้าจอนะครับ หน้าจอสามารถสัมผัสได้นะครับ นี่ ผมลองแล้ว นะครับ สัมผัสได้ ปุ่มเมนูกดได้นะครับ ปุ่มย้อนกลับกดได้ ปุ่มโฮมกดได้นะครับ ต่อไปก็มาดูที่กล้องกันบ้างนะครับ กล้องอันนี้กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็ใช้งานได้นะครับ กล้องหลังใช้งานได้นะครับ ซูมก็ได้เนี่ย กล้องซูมนะครับ ใช้งานได้นะครับ เลนส์กว้างก็สามารถใช้งานได้นะครับ พวกนี้ นะ ลองอัดวิดีโอนะครับ ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหลัง 1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็ควิดีโอกล้องหลังเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็ควิดีโอกล้องหน้า 1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็ควิดีโอกล้องหน้าเช็ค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  ลองดูนะครับ
ฮัลโหลเช็ควิดีโอกล้องหน้า1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็ควิดีโอกล้องหน้าเช็คเช็คเช็ค
ลำโพงก็ดังนะครับ
ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหลัง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็ควิดีโอกล้อง
เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยผมใส่ซิม ของที่ร้านไว้อยู่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ร้าน ลองเช็คชาร์จด้วยนะครับ ระบบชาร์จนะครับ ตรงนี้ เนี่ยชาร์จเข้านะครับ Wi-Fi กับซิม ก็เข้านะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองโทรดูนะครับ เซ็นเซอร์ ใช้งานได้นะครับ เป็นจออย่างดีนะ เซ็นเซอร์ใช้งานได้ ลำโพงบน ได้ยินนะครับ ดูที่ปุ่มกันบ้าง ลดเสียงกดได้ครับ เพิ่มเสียงกดได้ ดูแฟลชหน่อยแฟลชนี่แฟลชนะครับ ใช้งานได้นี่แฟลช แล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอ กดได้นะครับนี่ล็อกหน้าจอกดได้ สแกนนิ้วเนี่ยผมใส่นิ้วผมไว้ละ ลองสแกนนิ้วดูนะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวลองสแกนนิ้วใหม่นะครับ เช็คหน้าจอกันทีนึงสแกนนิ้ว สแกนนิ้วเข้าแล้วนะครับ ลองสแกนนิ้วอีกทีหนึ่ง เข้าแล้วนะครับสแกนนิ้วใช้ได้นะครับ นี่ผมลองกับนิ้วของผมเองละ เข้าแล้วนะครับ โอเคครับก็ใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยครับช่างธันวาซ่อมมือถือไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ